ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว Swift ผมช่างเกรียงนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีนัดติดตั้งจอ Android เวอร์ชัน9.1 แรม 2 ROM 16 ลูกค้าอยู่แถว นวนครนะแถวนี้ครับผมแถววัดธรรมกายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจอ 10.1 นิ้ว ครับผมอัปเดตเวอร์ชันใหม่ครับ อัปเดตเป็น 10.1 นิ้วจากเมื่อก่อน 9 นิ้ว ครับผมเรามาดูนะครับ ภาพคมชัดใส ครับผม ไม่มีสะดุดครับ ลื่นๆไหลๆเนียนๆ ครับ ควบคุมบนพวงมาลัยครับ ครับผม